สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เหมือนเคยนะครับ ซื้ออะไรมาก็แกะให้ดู จะได้เป็นประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการทำการบ้านก่อนซื้อสินค้า โดยสินค้าที่ผมจะมา UNBOX วันนี้เป็นเครื่องยนต์ดูดฝุ่น ยี่ห้อ Roborock รุ่น S7 MaxV Ultra นะครับ ก็คือจะเป็นเครื่องยนต์ดูดฝุ่นที่มาพร้อมกับแท่น โดยที่แท่นตัวนี้จะสามารถดูดเก็บฝุ่น และก็ทำความสะอาดผ้าถูพื้นได้ โดยมีแท้ง 3 ตัวนะฮะ ก็คือเป็นแท้งดูดฝุ่น 1 แล้วก็แท้งเก็บน้ำสะอาด 1 แล้วก็เป็นแท้งเก็บน้ำสกปรกอีก 1 นะครับ พอดีวันนี้ผมจะเปิดใช้งาน ก็เลยจะมา UNBOX เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ เหตุผลที่ผมซื้อยี่ห้อ Roborock อันดับหนึ่งเลยนะครับผม เดิมทีเนี่ยผมใช้เครื่องหุ่นยนต์ดูดฝุ่นของ Roborock อยู่แล้วรุ่น S6 แล้วก็มีความพอใจในการทำงานของยี่ห้อนี้มาก โดยรุ่น S6 เนี่ยมันมีข้อเสียอย่างเดียวที่ผมไม่ชอบก็คือ เนื่องจากว่าผมเนี่ยเลี้ยงสุนัขในบ้าน เวลาที่สุนัขเราถ่ายมูล เครื่องดูดฝุ่นเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะหลบมูลสัตว์ได้ เลยทำให้บางครั้งที่เครื่องหุ่นยนต์ดูดฝุ่นทำงานเนี่ยพอไปเจอกับมูลสัตว์เนี่ยเขาก็จะดูดอึสุนัขไปด้วย แล้วก็ล้อกับตัวแกนที่ดูดฝุ่นของเขาเนี่ยก็จะลากมูลสัตว์เนี่ยทำให้บ้านเนี่ยสกปรกเป็นวงกว้าง ดังนั้นเนี่ยผมจึงวางแผนที่จะต้องซื้อหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวใหม่ โดยมั่นใจในยี่ห้อ Roborock เหมือนเดิม แต่ว่าขอเลือกรุ่นที่มันมีขนาดสเปคที่สูงขึ้น และมีคุณภาพและก็ความฉลาดมากขึ้น รุ่นที่ผมซื้อมาเนี่ยเขาโฆษณาไว้นะฮะว่าสามารถหลบอึมูลสัตว์ได้ ดังนั้นสินค้าที่ผมจะมาเปิดก็จะมีอยู่ 2 ชิ้นนะฮะ ก็คือตัวเครื่องหุ่นยนต์ดูดฝุ่น พร้อมแท่นกับตัวระบบเป่าแห้งที่เป็นกล่องเล็กตัวนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะเริ่ม UNBOX ตัวเครื่องหุ่นยนต์ดูดฝุ่นก่อนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะ UNBOX ไอ้ตัว ระบบเป่าแห้งอะนะ พอเปิดกล่องมาก็จะเจอ ไอ้เจ้าตัวสะพานขึ้น ตัวสถานีถังเก็บ ของตัวเครื่องนะฮะคาดว่า อ๋อ ถ้ากรณีที่เราจะติดตั้งไอ้ระบบเป่าแห้งเนี่ย ไอ้ตัวสะพาน ขึ้นเครื่องชาร์จเนี่ยมันจะหน้าตาไม่เหมือนกัน มันจะมี แกนพัดตัวเนี้ยเสริมขึ้นมาใหม่ โดยที่ตัวที่มันมากับตัวเครื่องเนี่ยเห็นไหมฮะเพื่อนๆมันจะไม่มีแกนด้านข้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นระบบเป่าแห้งเนี่ย มันจะต้องเปลี่ยนตัวสะพานขึ้น แท่นชาร์จต่างหาก มาแล้วครับตัวระบบเป่าแห้งของ Roborock S7 MaxV Ultra นะครับ หน้าตาของเจ้าตัวเครื่องก็จะมีประมาณนี้นะฮะ โดยด้านข้างก็จะมีสวิตช์ 1 ปุ่ม แล้วก็มีสายไฟที่ติดตั้งมาจากตัวเครื่องเลย โดยปลั๊กก็เหมือนเดิมนะฮะ เป็นปลั๊ก2ขา แล้วก็มีรูสามารถติดตั้งขาที่3สำหรับสายดินได้ โดยเดี๋ยวผมจะเปิดรูปให้ดูนะฮะ ถ้ากรณีถ้าเกิดว่าเราติดตั้งไอ้ตัวระบบเป่าแห้งเนี่ย มันก็คือตัวที่นี่ผมชี้เนี่ยนะฮะ ก็จะติดเข้าไปด้านข้างของเจ้าตัวเครื่อง โดยเจ้าราคาของ เจ้าระบบเป่าแห้งเนี่ย ตอนที่ผมซื้อมาเนี่ย เมื่อวันที่ 15 เดือน 8 ปี 22 นะฮะ ราคาตั้งต้นของเขาเนี่ย ก็จะกำหนดอยู่ที่ 990 แต่ช่วงนั้นเขาจัดโปรโมชั่น ลด 50% ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ผมก็สามารถซื้อมาได้ในราคา 372 บาท ตามรูปภาพเนี่ยนะฮะ ส่วน เจ้าหุ่นยนต์ดูดฝุ่น Roborock รุ่น S7 MaxV Ultra เนี่ยนะครับผม ตอนที่ผมซื้อมาเมื่อวันที่ 14/08 ปี 22 นะฮะ ช่วงนั้นเขาก็จัดโปรโมชั่น ผมก็ได้มาในราคาที่มีส่วนลด ก็ซื้อมาได้อยู่ที่ราวๆ 33,000 นะฮะ ปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่าโปรโมชั่นจะจัดได้ดีกว่านี้หรือราคา เป็นยังไงอันนี้ผมไม่ทราบนะฮะ ณตอนนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูหลังจากประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยสายไฟที่เราจะใช้เนี่ยเราใช้เฉพาะสายที่มากับเครื่องอบแห้งเท่านั้นสายที่มากับแท่นชาร์จเนี่ยไม่ต้องใช้ โดยการเดินสายไฟนี่ก็คือนำสายที่ 1 ตามที่ดุมชี้นะครับผมจ้ำเข้ากับตัวแท่นชาร์จส่วนสายที่2เนี่ยจะเป็นสายไฟฟ้าเสียบเข้ากับปลั๊กไฟฟ้าบ้านเรา ส่วนการทำงานเราก็เข้าไปตั้งค่าในแอปนะครับผมว่าเรามีเครื่องอบอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วการทำงานก็สามารถสั่งผ่านได้ทุกฟังก์ชัน ภาพรวมของเครื่องรุ่นนี้ก็จะเป็นประมาณนี้งั้นผมขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดผมขออภัยไว้ด้วย ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ